ท่านผู้ชมคะพี่น้องประชาชนมาใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ฟรีมาตรวจคัดกรองสุขภาพฟรีที่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR เขาจัดกิจกรรม OR อาสาสานสุขต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 สานพลังเครือข่ายสร้างคุณภาพชีวิตชุมชนยั่งยืนคุณกาญจนีอุดมกุลวณิชรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการคลังปิโตรเลียมและคุณรัชชาอุทัยจันทร์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจหล่อลื่น OR ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานพันธมิตรอย่างเช่นจากวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ณ PTT Station สาขาสรรพวุธบางนากรุงเทพเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมากิจกรรมนี้ OR มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนในชุมชนรอบคลังน้ำมันและคลังปิโตรเลียมควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมและการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนและ OR ก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนเสริมสร้างความรู้และเติมเต็มความสุขให้กับชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ
ปีนี้โครงการ OR อาสาสานสุขของเราเนี่ยจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 แล้ว ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 16 จังหวัดทั่วประเทศเลย ซึ่งกิจกรรม OR อาสาสานสุขจะสอดคล้องไปกับบทบาทของ OR ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนที่อยู่รอบคลังเรา ครั้งนี้เราจัดในชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ของคลังน้ำมันพระโขนง แล้วก็คลังปิโตรเลียมบางจาก เป้าหมายของ OR เราก็คือว่าเราอยากเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนของประชาชนที่อยู่รอบคลังเราพื้นที่ปฏิบัติการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องควบคู่ไปกับความรู้ แล้วก็รอยยิ้มให้กับชุมชนทุกท่านด้วยค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเรามีมากกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเราได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ ฝ่ายควบคุมคุณภาพของเรา มาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพของน้ำมันของเราของ OR รวมถึงในเรื่องของก๊าซหุงต้มนะคะของ OR มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับรถจักรยานยนต์ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PTT Lubricant บริการฟรีนะคะ สามารถไปดื่มอเมซอนของเราได้ ก็ร่วมกันทำกิจกรรมอาสายางห่วงใยไอห่วงอยู่ ซึ่งพวกเราพอได้ร่วมกันทำกิจกรรมแล้วเขาก็จะไปมอบยางยืดเนี้ยค่ะไปให้กับผู้ป่วยอ่อนแรง หรือคนชราที่อยู่ภายในชุมชนนั้นได้ออกกำลังนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทาง OR ได้ริเริ่มขึ้น แล้วก็ส่งต่อไปให้กับหลาย ๆ ท่านแล้วนะคะต้องเรียนว่าหลาย ๆ ท่านที่อยู่รอบชุมชนเรา ตอนนี้กล้ามเนื้ออาจจะแข็งแรงขึ้น <laughs> เพราะว่าจากความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนนะคะยางห่วงใยไอห่วงยูค่ะ เป็นครั้งแรกสำหรับครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากทางสปสช.
ค่ะช่วยมาตรวจคัดกรองสุขภาพให้กับชุมชนเราทุกอย่างฟรีค่ะจะพัฒนากิจกรรมตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆเติบโตไปเคียงคู่กับชุมชนนะคะไม่ว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ความรู้ลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็เสริมสร้างให้ชุมชนเติบโตไปคู่กับเราได้อย่างยั่งยืนนะคะ
PTT ลุยครั้งนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกับ โครงการของ OR อาสาสานสุขเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับผนึกกำลังสำคัญกับทางวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ของสมุทรปราการครั้งนี้นะครับที่พาเยาวชนมาได้เรียนรู้ได้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการใน PT Station สาขาสัมภวุฒิเราก็ได้เอาผลิตภัณฑ์หล่อลื่นจักรยานยนต์ Challenger นะครับทำให้เครื่องยนต์ของจักรยานยนต์เนี่ยสะอาดมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ที่สำคัญนิดนึงทำให้ประหยัดพลังงานนะครับเป็นโครงการที่ OR ต้องการมุ่งเน้นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสังคมชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราเอาเยาวชนมาก็มีส่วนร่วมในแง่ของการพัฒนาเขานะครับชุมชนก็คือการได้มาเปลี่ยนลดค่าใช้จ่ายและที่สำคัญที่สุดหลังจากการเปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่นไปแล้วเนี่ยท่อไอเสียต่างๆที่ออกมาก็ทำให้สิ่งแวดล้อมทุกคนดีขึ้นอยากเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนครับเรามาร่วมกันสร้างโลกให้สดใส
และในอนาคตก็จะมีโครงการ OR อาสาสานสุขในอีกหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศค่ะ